ครูบุญสวัสดีค่ะสำหรับ random นี้นะคะครูบุญมาในหัวข้อ จักรวาลส่งใครเข้ามาในชีวิตคุณและส่งมาทำไมนะคะสำหรับ random นี้นะคะ จักรวาลส่งใครเข้ามาในชีวิตคุณและส่งมาทำไมนะคะไพ่กระโดดออกมาเลย random นี้นะคะตัวตนหลักชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนที่เกิดวันอาทิตย์เป็นพลังงานของคนที่มีความเป็นเด็กนะคะมีความน่ารักมีความสดใสพลังงานเยอะนะคะพลังงานล้นเหลือมากๆเป็นสไตล์คน hyper นะคะที่อยู่นิ่งไม่ค่อยได้นะคะต้องหานู่นหานี่ทำบางคนเนี่ยเป็นคนที่ชอบเดินทางท่องเที่ยวนะคะไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างชาตินะคะเป็นพลังงานของคนที่ค่อนข้างมีความสุข happy หลั่นล้ากับชีวิตมากๆมีความเป็นเด็กนะคะขี้เล่นสนุกสนานนะคะ random นี้ เด่นมากนะคะชาวธาตุไฟ random นี้พลังงานหลักมีการหยุดนิ่งมีการรอคอย มีความเจ็บปวดเสียใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีปัญหารักสามเศร้าเราสามคนมีปัญหาเรื่องบุคคลที่3มีความเกี่ยวข้องกับเลข3นะคะ random นี้เกิดวันที่3หรือเกิดเดือน3เกิดวันที่2หรือเดือน2เด่นมากนะคะเลข3 random นี้มีการหยุดนิ่งหยุดพัก รอคอยนะคะรอคอยให้ใครสักคนหนึ่งนะคะเข้ามาร่วมเดินทางกับคุณนะคะรอใครสักคนหนึ่งให้เขามา เป็น partner หุ้นส่วนในชีวิตคุณไม่ว่าจะเป็นความรักความสัมพันธ์หรือแม้แต่ โอกาสดีๆในเรื่องของการงานการเงินนะคะอยากให้มีคนเข้ามาช่วยทำภารกิจของคุณโดยเฉพาะภารกิจในเส้นทางของจิตวิญญาณนะคะ random นี้ที่เด่นมากๆจักรวาลจะส่งใครเข้ามาในชีวิตคุณคะ จักรวาลจะส่งใครเข้ามาในชีวิตคุณ ส่งพลังงานของคนที่ดูเด็กกว่านะคะหรือคนคนนี้เขาเป็นคนที่ดูอ่อนกว่าวัยอายุน้อยกว่าเป็นคนสดใสเป็นคนร่าเริงมากๆนะคะคนที่จักรวาลจะส่งเข้ามา คนดีนะคะคนที่มีศีลมีธรรม มีพลังงานของคนที่ เป็นครูบาอาจารย์นะคะคนคนนี้นะคะที่เด่นมากๆที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งเข้ามานะคะ ว้าว The Empress สิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งพลังงานเพศหญิงที่เขามีความอุดมสมบูรณ์ในตัวเองมากๆเป็นคนที่มีความ ใจดีอ่อนโยนมีเมตตา มีความเป็นแม่สูงนะคะส่งคนที่เขาค่อนข้างจิตใจกว้างขวางเป็นคนที่เอมพัตตีนะคะเป็นคนที่ชอบดูแลชอบเอาใจใส่ เป็นคนที่เข้าใจคนเป็นคนที่ขี้เห็นอกเห็นใจผู้อื่น เป็นคนที่มีความแบบสมบูรณ์แบบในตัวเองมากๆนะคะพลังงานเพศหญิงคนนี้เด่นว่าจะเป็นคนที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์ในตัวเองหรือเกิดวันอาทิตย์เกิดวันจันทร์นะคะราศีพฤษที่เด่นมากๆนะคะคนคนนี้ที่จักรวาลส่งเข้ามาให้กับคุณ จักรวาลส่งใครเข้ามาในชีวิตคุณคนคนนี้นะคะจะมาพร้อมในเรื่องของโอกาสดีๆในเรื่องของการงานนะคะคนที่เขาดูสวยดู perfect นะคะดูมั่งคั่งดูร่ำรวยนะคะดูเป็นคนที่ถ้าเป็นพลังงานเพศหญิงก็ดูเป็นคนที่โสดสวยและรวยมากคนคนนี้เขาเป็นคนที่ มีความเคารพในตัวเองนะคะรักตัวเองมากๆมั่นใจในตัวเองเห็นคุณค่าในตัวเองมากๆนะคะผู้หญิงคนนี้ แล้วจักรวาลส่งเข้ามาทำไมคะ จักรวาลส่งเขาเข้ามาทำไม จักรวาลส่งมาทำไมคะ เด็กถือไม้ส่งเขาเข้ามาเพื่อ ให้โอกาสดีๆในเรื่องของการงานนะคะที่เด่นมากๆ เขาจะนำพาโอกาสดีๆในเรื่องของการงานมาให้คุณ เขาจะนำพาคุณออกจากสถานการณ์ที่มัน toxic ดราม่าสถานการณ์ที่คุณพัวพันอยู่กับสิ่งที่ไม่ดี คนคนนี้เขาจะเข้ามาในเรื่องของการให้องค์ความรู้ในเรื่องของธรรมะปรัชญาการแนะนำสิ่งที่ดีการนำพาคุณไปสู่อะไรที่มันค่อนข้างถูกต้องนะคะแล้วก็ให้ความสุขทางใจมากๆนะคะโดยเฉพาะถ้าเขาเป็นพลังงานของครูครูบาอาจารย์เก้าไม้จักรวาลส่งเขาเข้ามาทำไม ส่งเขาเข้ามาให้คุณได้เป็นตัวของตัวเองนะคะพลังงานหลักคุณอาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้างปิดกั้นตัวเองมีกำแพงใจหรือเป็นคนที่ ค่อนข้างจะปิดบังความรู้สึกหรือ ปิดกั้นความเป็นตัวเองนะคะเขาจะมาดึงหน้ากากออกนะคะดึงหน้ากากความดีของคุณออกนั่นเองไม่ใช่ดึงหน้ากากที่ไม่ดีนะคะ คุณมีความดีในตัวเองแล้วคุณอาจจะเก็บไว้คุณไม่แสดงออก คุณไม่ให้ใครรู้นะคะดังนั้นเนี่ยคนคนนี้ส่งเข้ามาเพื่อ ดึงความดีในตัวคุณออกมานั่นเอง คนราศีสิงห์นะคะคนที่เขาเป็นผู้นำเก่งมากๆในเรื่องของการทำงานไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะเป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวและกล้าหาญ เขาเก่งนะคะ คนคนนี้รับได้กับทุกเรื่องเลย แล้วก็ Hermit เนี่ยเขาเป็นครูบาอาจารย์ มีองค์ความรู้ขั้นสูง แนะนำให้สติให้ปัญญาคุณได้นะคะ คนคนนี้แล้วก็เป็น คนที่มีเซนส์แรงนะคะ เป็นคนที่ หาตัวจับยากมากๆเลยนะคะ ถ้าเขาเป็นพลังงานของครูบาอาจารย์นะคะ คนคนนี้ มีทั้ง Hierophant มีทั้ง The Magician มีทั้ง Hermit เป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ ไม่ใช่คนที่ใครก็จะ หาตัวเขาเจอได้ง่ายๆนะคะ ไม่ใช่คนที่ใครก็จะพบปะพบเจอเขาได้ง่ายๆนะคะ คนคนนี้ที่ จักรวาลนำส่งเขามาให้กับคุณนะคะ เด่นว่าจะเป็นราศีกันย์ คนวันพุธนะคะ คนที่ค่อนข้างมีตาที่3มี Third Eye เป็นคนที่ฉลาดมากๆในการใช้ชีวิต เป็นคนที่พูดจาเป็นพูดจาเก่งมีวาทศิลป์ เป็นคนฉลาดรอบรู้ เป็นผู้หยั่งรู้ชะตาฟ้าดินนะคะ คนคนนี้ที่จักรวาลส่งเข้ามาให้กับคุณนะคะ ส่งเขาเข้ามาเพื่อ แนะนำคุณในเรื่องของการงานเป็นหลักเลยนะคะ คนคนนี้ เขาจะมาดึงศักยภาพของคุณออกมา ความสามารถเฉพาะทาง ความเก่งในเรื่อง ใดเรื่องหนึ่งที่มันเด่นมากๆอะค่ะ ที่ คนอื่นเขาไม่สามารถ ดึงจุดนี้ของคุณได้หรือแม้แต่ตัวคุณเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองเก่งในเรื่องนี้นะคะ คนคนนี้เขาจะมาในเรื่องของการเงินเป็นหลักนะคะ โอกาสดีๆในเรื่องของการเงิน องค์ความรู้นะคะ การให้องค์ความรู้ การได้รับวิชาความรู้ขั้นสูงนะคะ ที่จักรวาลส่งมาให้กับคุณ เป็นคนที่มีอำนาจนะคะ ตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตนเอง และสามารถตัดสินทุกปัญหาให้กับคนอื่นได้นะคะ คนคนนี้ 10ไม้ คนที่อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจ เจ้าของกิจการ มีความรับผิดชอบเยอะนะคะ มีความรับผิดชอบสูงแต่เป็นคนที่สามารถรับมือได้กับทุกสิ่งนะคะ เป็นคนที่สามารถ balance ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตได้ 7ไม้เนี่ย เป็นคนที่ขยันอดทนบากบั่น มุ่งมานะกับทุกสิ่งที่ตัวเองทำ มีความพยายามสูงมากๆ เป็นคนที่ขยันมากๆนะคะ คนคนนี้แล้วก็เป็นคนที่มีความอิสระในตัวเองสูง เป็นคนที่ไม่ค่อยยึดมั่นถือมั่นกับอะไรกับใคร เป็นคนที่มีจิตวิญญาณที่อิสระ เป็นคนที่ independent นะคะ เป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆนะคะ พลังงานของคนคนนี้ สุดท้ายนะคะ สุดท้าย เดท จักรวาลส่งเข้ามาเพื่อให้คุณเนี่ยจบจากสถานการณ์เก่าๆ สถานการณ์เดิมๆแล้วเริ่มต้นใหม่กับชีวิต เขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ชีวิตคุณไปอย่างสิ้นเชิง เขาจะมาดึงคุณออกจากอะไรที่มันดราม่า toxic ลบๆ และสองถ้วยนี้เขาอาจจะเป็นคู่ของคุณด้วยนะคะ คู่ทางจิตวิญญาณ คู่ twin flame คู่ที่สามารถสื่อสารกันทางจิตได้ เป็นความรักที่เป็นความรักลึกซึ้งในเรื่องของจิตวิญญาณ และเป็นเนื้อคู่คู่แท้ของคุณนั่นเองนะคะ คนคนนี้อาจจะมา ทางสื่อโซเชียลออนไลน์เป็นหลักนะคะ หรือใช้การพูดการคุยการสื่อสารทางโลกออนไลน์เป็นหลักนะคะ คนคนนี้ ท่านใดเข้ามารับชมแล้วนะคะ ได้รับอะไรดีๆไปก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในการดูคลิปดีๆต่อไปค่ะ